สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yib worawat ครับผมและนี่คือ
น้องนาดาค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับผมมีเกมมาให้น้องนาดาเล่นนะครับนั่นก็คือเกม อูโน่ นะครับอยู่ข้างหน้าผมตรงนี้เลยนะครับโดยที่นะครับผมจะมีเงินรางวัลให้กับน้องนาดานะครับถ้าเกิดว่าน้องนาดาชนะนะฮะเอาไปเลยนะฮะห้าร้อยบาทนี่เลย
เท่าไหร่
อยากได้ไหม อยากได้นั่นต้องมาเล่นเกมนะฮะนั่นก็คือเกม อูโน่ เรามีไพ่นะครับ อูโน่ นะครับทั้งหมดสิบใบนะครับตั้งแต่เลขศูนย์จนถึงเลขเก้านะครับเดี๋ยวเราจะมาแข่งเป่ายิงฉุบกันเราจะตั้งเลขขึ้นมาก่อนนะครับหนึ่งเลขนะครับในไพ่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเป่ายิงฉุบกับน้องนาดามาดูกันนะครับผมว่าผมจะเสียเงินห้าร้อยบาทหรือเปล่าหรือว่าน้องนาดาจะได้เงินรางวัลไป
โอเค
โอเคเดี๋ยวเรา
โก
เดี๋ยวเรามาเล่นกันครับผม ไพ่อูโน่ของเรานะครับอยู่ด้านหน้าของเราแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งเลขขึ้นมาหนึ่งเลขนะครับเพื่อที่จะเป่ายิงฉุบแข่งกับน้องนาดานะครับ โดยที่ผมก็ไม่รู้นะฮะผมคะกันนะครับตัวเลขทั้งหมดตรงนี้
จริงนี่แอบดูหรือเปล่า
จริง ไม่ได้แอบดูผมไม่รู้จริงๆว่าเลขไหนอยู่ตรงไหนนะฮะผมคะกันหมดเลยโดยที่ผมตั้งเลขขึ้นมานั่นก็คือหาเลขห้าให้เจอใครหาเลขห้าเจอเป็นคนแรกชนะไปเลยนะครับเอาไปเลย ห้าร้อยบาท นี่เลย พร้อมยัง พร้อมแล้วนั่นมา เป่ายิงฉุบ
มีอะไรบ้างเป่า
เป่ายิงฉุบของเราก็จะมี
เป่ายิงฉุบ
เอ่อเป่ายิงฉุบของเราก็จะมีปืน นก และก็น้ำนะฮะ
อะไรนะ
นกไง จีบจีบจีบ นก แล้วก็อันนี้น้ำปืนนก น้ำมาพร้อมหรือยังโอเคนั้นพร้อมแล้วเราไปดูกันนะฮะ ปุ๊บป๊อป ใครหาเลขห้าเจอก่อนนะครับ ปุ๊บเปิดมาไม่ได้ครับแปด ต่อยิงฉุบต่อฮะ ชนะอีกแล้วครับ โอ้ยเจ็ด
ยี
อ่ะเลิกสิครับ
่
ไหน สี่ <laughs> เฉียดผมเกือบโดนไปแล้วเกือบโดนห้าร้อยสาวน้อง อ่ะเชิญ <laughs> ไม่ใช่สาม เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ อ่ะเลือก โอ้ยเดี๋ยว ตื้อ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 ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ศูนย์ มาเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ อืมตุ้มตุ้มตุ้มโอ้ยไม่ใช่เป่า เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบอะไรคืออะไร
ลืม เอาใหม่
มาเอามาเป่ายิงฉุบ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย เก้านะฮะไม่ใช่เป่ายิง
ยังเหลือสามใบนะคะทุกคน
เหลือสามใบมันลุ้นกันนะครับผมว่า <laughs> ผมจะเสียหาเราผม <laughs> พูดเพี้ยนเลยผมจะเสียห้าร้อย
กลัวกลัวเสียตังค์จนพูดถูกพูดผิดพูดถูกพูดเพี้ยนไปหมดแล้ว
เอาดูนะเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ ตึ๊ดตึ๊ด อืมจึ๊บ ไม่ใช่หนึ่งเหลืออีกสองใบเหลือสองใบทุกคน มาลุ้นกันเอายิงฉุบ เปิดดิ เปิดดิ เหลืออีกสองใบ
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ ตึ๊ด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  มาลุ้นกันฮะ ลุ้นกัน ไม่ใช่ เลขหก
ใช่
ไม่ใช่หก
โอ้
ห้านะครับ
ย
เหลือใบสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเลขห้ามาดูกันครับผมว่าใครจะชนะเป่ายิงฉุบครั้งนี้ ผมจะต้องชนะแล้วก็ไม่ต้องเสียห้าร้อยมาเป่ายิง เป่ายิง
นางออกปืนนะเดี๋ยวน้องออกน้ำ
ได้เอาน้องเอาน้องเอาอะไร
โอเค น้องเอาน้ำ
ฮะน้องเอาน้ำนะ
น้องเอาน้ำ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปืนนะ
อืม
เป่ายิงฉุบ
นี่ค่ะทุกคนเลยค่ะ
และแล้วก็ต้องเสียห้าร้อยเอาไปเลยครับผม โอเคถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะฮะใครอยากให้น้องนาดานะครับได้ตังค์อีกนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง yib worawat ให้เยอะๆนะครับผมและเดี๋ยวมาดูกันกับคลิปต่อไปครับผม
หน้าตาคนแพ้
เนาะ
หน้าตาคนเสียตังค์ ชวนเพื่อนก็ถ่ายคลิปนะ